ในทางกลับกัน บักผู้บ่าวไทบ้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำท่งนำท่า ถูกมองจากคนอื่นว่า ตกงาน บ่มีหลักแหล่ง บ่มีตำแหน่งเท่เท่ แต่รู้บ่ว่า คนพวกนี้เขาฮักถิ่นฐานบ้านเกิดคือกัน ฮักอีพ่ออีแม่ บ่ได้ต่างกัน เพียงแต่ว่าความสำเร็จของคนเราอะ มันบ่เท่ากันครับ ซุคนมีความฝัน ความหวังเบิดซุคน เขาอาจบ่ได้อยากมีความสุขด้วยยศ ด้วยหน้าที่การงาน แต่เลือกสิมีความสุขตามวิถีเก่าเก่าของอีพ่ออีแม่ มีงานบ้านใดก็ไปช่วยกัน ช่วยกันเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ตามประสาไทบ้าน เพราะอิหยังรู้บ่ครับ เพราะว่าความสุข ความสำเร็จของคน